ปั๊บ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 
วันนี้นะครับก็พวกเรานะครับเอ่อ เอ็น เจ Part นะครับวันนี้ก็สิ้นเดือนพอดีนี่ครับ กำลังจะออกไปหา จิ้มจุ่มครับแต่ว่า ด้วยความที่ว่าที่เราจะไปเนี่ยที่จอดรถมันน้อยมากนะครับเพราะว่าเอ่อมันเป็นมันเป็นร้านที่อยู่ริมถนนที่จอดรถเนี่ยหายากมากเราก็เลยนี่เลยครับ สามคันครับจักรยานไฟฟ้าของพวกเรานะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับออกทริปกินจิ้มจุ่มนะครับด้วยจักรยานไฟฟ้าของเรานะครับไปติดตามกันเลยครับ ก็ กลับกันมาแล้วนะครับหลังจาก ขับจักรยานไฟฟ้านะครับไปกินจิ้มจุ่มกันมาก็สรุปให้เลยนะครับว่าจักรยานจักรยานไฟฟ้านะครับนิยามว่าจักรยานไฟฟ้าเนี่ยเหมาะกับการใช้ในซอยนะครับในการใช้ในซอยในหมู่บ้านใหญ่ๆหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่ถนนใหญ่นะครับเพราะว่าเนี่ยอย่างคันนี้ครับอัพอัพเกรดแล้ววิ่งได้ประมาณสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงผมบอกเลยครับผมขับไปบนถนนใหญ่เมื่อกี้ขนาดเรา เรามีทีมงานของเราอยู่อยู่ด้านหลังนะครับก็คือทีมทีมงานของพนักงานเราเนี่ยขับขับมอเตอร์ไซค์รถยนต์ตามหลังผมบอกแล้วครับยังรู้สึกถึงความอันตรายเลยครับ <laughs> ขับถนนบ้านเราเนี่ยบนถนนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดแนะนำนะครับถ้าเกิดรถที่ยังไม่ได้ modify นะครับที่ที่ความเร็วผมว่า เอ่อยังไม่ถึงหกสิบเนี่ย ที่ความเร็วอยู่ประมาณยี่สิบห้าอ่า standard นี่ยี่สิบห้ามีแน่ๆแล้วก็ สี่สิบ ไม่ไม่แนะนำนะครับ ให้ขับถนนใหญ่นะครับ ก็คือให้ขับในซอยตามปกติครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครจะทำไว้ขับสำหรับออกถนนใหญ่นะครับ ก็ให้ใช้ความเร็วสัก หกสิบ นะครับกำลังดี modify ให้ได้ประมาณ หกสิบ ครับกำลังดี สำหรับคลิปนี้ก็
แปดสิบก็เหลือ
อ่าลาไปก่อนนะครับ แต่ว่าอ่าอีกนิดนึงนะครับสำหรับเอ่ออย่างคันนี้อ่า จี พี เอส จับได้ แปดสิบ ซึ่ง แปดสิบ เนี่ย ใช้ในซอยใช้อะไรใช้ในซอยใช้บนบนถนนเล็กๆ หรือว่าบนถนนใหญ่ ๆ ที่ที่ไม่ค่อยมีรถนะครับ ที่รถวิ่งกันไม่ค่อยเร็วมากเนี่ยคันนี้ค่อนข้างจะสบายเลยแต่สำหรับคันผมนะครับขนาด สี่สิบ วิ่งถนนบ้านเราที่เป็นถนนใหญ่นะครับ แล้วก็คือรถไม่ค่อยมีเนี่ยบอกเลยครับ รู้สึกเหนื่อยครับ สรุปเลยก็คือจักรยานไฟฟ้าก็คือเหมาะสำหรับให้มันเป็นจักรยานนะครับ แต่เป็นไฟฟ้าใช้งานเล็กๆ น้อยๆ สบายๆนะครับ ไม่ได้ออกแบบสำหรับขับไปไกลๆอะไรนี้ครับ ก็ ประมาณนี้ดีกว่า แล้วก็คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมา modify เจ้า Sandero Honda นี่นะครับ ก็ของแต่งสั่งมาเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดอรอดูคลิปต่อไปครับว่าหลังจาก modify แล้วเนี่ยขับไปจะสนุกแค่ไหนนะครับ ไปติดตามกันครับคลิปต่อไป สวัสดีครับ